สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารน่าสนใจมาชวนคุยกันนะคะ เป็นแผนนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
ครับ ชื่อสมมุติว่า Aquaflow Pro เป็นเครื่องล้างจานอัจฉริยะ
ใช่ค่ะ ในเอกสารนี้มีครบเลย ตั้งแต่การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย
มีโครงสร้างนำเสนอ สคริปต์ แล้วก็เตรียมตอบคำถามด้วยครับ ค่อนข้างละเอียดทีเดียว
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันว่า เขาใช้กลยุทธ์อะไร เทคนิคแบบไหน
โดยเฉพาะการผสมผสานระหว่างการใช้เหตุผลข้อมูลหรือ logos
กับการดึงดูดอารมณ์หรือ pathos
ครับ เพื่อโน้มน้าวกลุ่มเป้าหมายหลักของเขาคือ ครอบครัวยุคใหม่ที่แบบว่าเวลาน้อยแต่ใส่ใจสุขภาพ
งั้นเราเริ่มที่ตัว persona หรือกลุ่มเป้าหมายก่อนเลยนะคะ
ได้ครับ
เขาชัดเจนมากเลยว่าเป็นครอบครัวคนเมือง อายุประมาณ 30-50
ครับ ชีวิตก็จะเร่งรีบหน่อย ให้ความสำคัญกับ work life balance
ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือความเหนื่อยล้าจากงานบ้านใช่ไหมคะ ขึ้นประหยัดเวลา
คุ้มค่าแล้วก็ต้องไว้ใจได้เรื่องความสะอาดด้วย
ซึ่ง Aquaflow Pro ก็พยายามจะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้
ถูกต้องครับเขาวางแก่นเรื่องหรือธีมหลักไว้ว่า Aquaflow Pro คืนเวลาให้ชีวิต คืนสุขอนามัยให้ครอบครัว
จับจุดเรื่องเวลาสุขภาพ เป๊ะเลยนะคะ
ครับ แล้วโครงสร้างการนำเสนอก็น่าสนใจ เขาใช้หลัก Story Arc
อ๋อ คือมีการเดินเรื่องเป็นลำดับขั้น
ใช่ครับ เปิดด้วยปัญหาที่ทุกคนเข้าใจง่าย ๆ คือความเหนื่อยล้า
แล้วก็มาถึงจุดสำคัญคือการทลายความเชื่อผิด
ครับ อันนี้เป็นเหมือนหัวใจเลย ก่อนจะเสนอ Aquaflow Pro เป็นทางออก
ๆ แล้วก็มีวาดภาพอนาคต ปิดท้ายด้วยการกระตุ้นการตัดสินใจ
จุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือไอ้ตรงการทลายความเชื่อผิดๆเนี่ยแหละครับ มีอยู่ 3 ข้อหลัก
ความเชื่อแรกคืออะไรคะ
ๆ ที่ว่าล้างมือสะอาดกว่า หรือประหยัดกว่าเครื่องล้างจาน
อือหือ อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ ได้ยินบ่อยมาก แล้วเขาหักล้างยังไงคะ
เขาใช้ข้อมูลหรือ Logos มาสู้เลยครับ เรื่องความสะอาดนี่เขาชูจุดเด่นเรื่องน้ำร้อน 70 องศาเซลเซียส
70 องศา
ครับ ซึ่งมือเปล่าเราทนไม่ได้แน่นอน ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีกว่าล้างมือปกติ
อ๋อค่ะ แล้วเรื่องประหยัดล่ะคะ
เขาเทียบตัวเลขให้เห็นเลย เครื่องใช้น้ำแค่ประมาณ 10-15 ลิตร
ค่ะ
แต่ถ้าเราล้างมือแบบเปิดน้ำไหลตลอด อาจจะใช้ถึง 100 ลิตรได้เลยครับ
โห ต่างกันเยอะเลยนะคะ แต่พอบอกน้ำร้อน 70 องศาคนอาจจะเอ๊ะ ค่าไฟล่ะ
อ่า ใช่ครับ ประเด็นนี้เขาเชื่อมกลับไปที่ pathos คือเรื่องอารมณ์
ค่ะ
เขาจะเน้นว่าเป็นการลงทุนเพื่อสุขอนามัยสูงสุดของครอบครัวนะ
เป็นการลงทุน
ครับ แล้วการประหยัดน้ำได้เยอะขนาดนั้น มันก็ช่วยลดค่าน้ำในระยะยาวได้จริง ถึงจะมีค่าไฟเพิ่มมาบ้าง แต่ภาพรวมคือคุ้ม
เข้าใจได้ค่ะ แล้วความเชื่อที่สองล่ะคะ
คือเรื่องที่ว่าต้องล้างจานก่อนเข้าเครื่อง มันยุ่งยากซ้ำซ้อน
จริงค่ะ อันนี้ก็คิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ ต้องล้างก่อนเหรอ
เขาแก้ด้วยการอธิบายเรื่องเทคโนโลยีครับ ว่าเดี๋ยวนี้เครื่องมันเก่งขึ้นเยอะ แค่กวาดเศษอาหารชิ้นใหญ่ออกก็พอ
อ๋อ ไม่ต้องถึงกับล้าง
ใช่ครับ ไม่ต้องล้าง แค่กวาดกวาดออก ลดขั้นตอนไปได้เยอะเลย เน้นความสะดวก Pathos บวกกับข้อมูลเทคโนโลยี Logos
ก็สมเหตุสมผลดีค่ะ มาถึงความเชื่อที่ 3 อันนี้น่าจะปัญหาใหญ่ของคนเมืองเลย ครัวเล็กไม่มีที่ติด
ใช่เลยครับ อันนี้เขาเตรียมทางแก้ไว้แล้ว คือนำเสนอรุ่น AquaFlow Pro Compact
เป็นแบบ compact
ครับ เป็นแบบตั้งโต๊ะ ไม่ต้องติดตั้งวุ่นวาย แก้ปัญหาเรื่องพื้นที่จำกัดได้ตรงจุดมาก
การมีทางเลือกแบบนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ นอกจากหักล้างความเชื่อแล้ว เขาสร้างความผูกพันทางอารมณ์หรือ pathos เพิ่มเติมยังไงอีกคะ
เขาเน้นย้ำเรื่องเวลาที่ได้คืนมาครับ มีคำนวณให้ดูเลยว่า ประหยัดเวลาล้างจานได้เกือบ 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
โห 4 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
ครับ เวลานี้เอาไปทำอะไรได้เยอะแยะเลย ใช้เวลากับครอบครัวพักผ่อน คือพยายามเปลี่ยนมุมมองลูกค้า
จากที่มองว่าเป็นค่าใช้จ่าย
ให้กลายเป็นการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพแทน
การตอกย้ำเรื่องเวลา 4 ชั่วโมงนี่ดีนะคะแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่า มันจะจริงหรอ ดูดีเกินไปไหม
นั่นแหละครับ เป็นจุดที่เรื่องความน่าเชื่อถือหรือ ethos เข้ามา
ค่ะ ethos
ซึ่งมันสร้างขึ้นมาจากการใช้ข้อมูลตัวเลขสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ที่เราคุยกันไปตะกี้
การแสดงความเข้าใจปัญหาของลูกค้าจริง
ใช่ครับ และที่สำคัญมาก ๆ คือ การเตรียมพร้อมตอบคำถามข้อโต้แย้งต่าง ๆ อย่างดี
ๆ การเตรียม Q&A นี่เห็นในเอกสารแล้วละเอียดมาก ไม่ใช่แค่ถามตอบเรื่องราคาติดตั้ง แต่มีรับมือข้อโต้แย้งด้วย
ครับ เขาใช้เทคนิค ABC คือ acknowledge bridge clarify
อย่างเช่นถ้าลูกค้ายังแย้งว่าล้างมือสะอาดกว่า หรือกังวลค่าไฟ
สิ่งที่น่าสนใจในการเตรียม Q&A ของเขา คือมันดู proactive มากครับ ไม่ใช่แค่รอตอบ
แต่เหมือนเตรียมไปดักทางเลย ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะคะ
ครับ คือเข้าใจกลุ่มเป้าหมายลึกซึ้งจริง ๆ แล้วก็ใช้การผสมผสานเหตุผลกับอารมณ์ได้ฉลาดมาก
โดยเฉพาะเทคนิคการเข้าไปทลายกำแพงความเชื่อเดิมๆ เพื่อเปิดใจลูกค้า
ครับทำให้เห็นคุณค่าที่แท้จริงของผลิตภัณฑ์ได้
ทีนี้ก็น่าชวนคิดต่อนะคะว่า เอะมีสินค้าหรือบริการอื่นๆ รอบตัวเราอีกไหมที่ใช้กลยุทธ์คล้ายๆกันแบบนี้
การทลายความเชื่อผิดๆเพื่อเปลี่ยนมุมมองผู้บริโภค
ใช่ค่ะ แล้วเทคนิคแบบนี้มันได้ผลจริงแค่ไหนในบริบทอื่น ๆ